สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่ทำการสมัครใช้งานระบบยิมเทควันโดของ THANNAM ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรก ย้อนกลับไปดู EP 1 ก่อนนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มนักเรียนเข้าระบบยิมเทควันโดของ THANNAM ขั้นตอนแรกให้เราทำการเพิ่มคอร์สเรียน โดยการกดไปที่เมนูคอร์สเรียน มันก็จะเด้ง Add New Course ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปที่เมนู Add New Course เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเด้งหน้าต่าง Setting ให้เราดูที่เมนู Course แล้วกด Add New Category เมื่อกดเข้ามาให้เราใส่จำนวนคอร์ส อย่างเช่น คอร์ส 1 เดือน ให้เราใส่จำนวน 1 แล้วติ๊กรายเดือน ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย แล้วให้เรากด Add New ตอนนี้เราเพิ่มคอร์สเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีต่อมาให้เรากดไปที่เมนูสมาชิกทั้งหมด ให้เรามองหาคำว่า Add New แล้วคลิกเข้าไป กรอกข้อมูลของนักเรียน
ให้เราใส่ชื่อจริงของนักเรียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ชื่อเล่น วันเกิด เพศ เบอร์โทร ที่อยู่ ใส่ราคาคอร์สที่โรงเรียน และกดติ๊กถูกจำนวนคอร์สที่นักเรียนเรียน
เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่ Add New เพื่อเพิ่มชื่อนักเรียนของคุณ รายชื่อนักเรียนของคุณก็จะเพิ่มเข้ามาในระบบยิมเทควันโดของ THANNAM ทีนี้เราก็จะสามารถเช็คชื่อ เช็คการชำระค่าเรียน และวันที่มาเรียนได้แล้ว จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมาสอนวิธีการเช็คชื่อนักเรียน และเช็คเวลาเข้าเรียน ใครชอบการนำเสนอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ